เบาได้เบา ร้อนเหรอ ขอบคุณนะครับวันนี้ ดีใจมากๆเลยนะครับ ที่ได้เจอทุกคนวันนี้อีกครั้งนะครับผม เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยหรอก แต่ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ มันเป็นครั้งแรกเนาะที่เราร้องกับแบรนด์ที่เป็นแบบ งาน งานเปิดกลางห้างด้วยดูออกไหมคือแบบตอนอยู่หลังเวทีคือแบบ ทำไงดีวะตื่นทำไมมันตื่นเต้นแบบนี้มากเลยอ่ะเออแล้วพอขึ้นมาปุ๊บโอ้โห สวัสดีครับเหินเลย ไอเราเราไง เฮ้ยกูเอาตั้งแต่เปิดเลยเว้ย ไม่ได้เลย ก็เลยแบบเออโอเคเว้ยประสบการณ์ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยเนาะเออครับผมเมื่อกี้ร้องตอนสามข่าวก็เหินชุดเลย แต่ไม่เป็นไรนะฮะมันมันเป็นมันเป็น มันเป็น อ๋อใช่เป็นเราเป็นเสียงสูงอยู่แล้ว อะไรฮะ เสียงคอรัส มันมันหลงไปนิดนึงนะฮะ เก่งแล้วขอบคุณนะครับ จริงๆเพลงนี้ร้องถามว่าร้องยากไหมเพลงนี้สูงจริงนะแล้วแล้วแบบช่องลมมันคือตอนแต่งอ่ะคือตอนเราแต่งอะเนาะเฮ้ยน่ารักแต่งแต่งแต่งพอมาร้องจริงๆปุ๊บ ร้องสดทางเทคนิคจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแต่เพลงนี้เป็นไงบ้างครับชอบกันไหมชุดเลย นะ จริงๆอยากจะฝากเล่น challenge ด้วยนะชุดเลย นอกจากจะเต้นแล้วมันจะมีอีกอย่างหนึ่งผมชอบมากเลยเดี๋ยวรอดูใน TikTok ของผมนะครับ ได้เดี๋ยวไปเล่นกันไปจอยกันเยอะๆนะครับผมฮัลโหล วันนี้ได้ร้องทั้งเพลงทั้งยองวันนีกันท่าน Midnight นะครับกูมาร้องหมดทุกเพลงเลย ก็เป็นไงบ้างเป็นครั้งแรกด้วยที่ร้องเพลงจีนกับแบรนด์ ตอนแรกก็เราก็ตื่นเต้น พอ พอหวัดดีครับปุ๊บลงปุ๊บก็หายตื่นเต้นเลย ไม่เป็นไร ถือว่าประสบการณ์นะฮะขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณ ทางบ้านด้วยวันนี้ฝากปั่นได้ไหม นะ อยากส่งเพลงนี้ไปมาแรงอันดับ หนึ่งจริงเหรอโอ้อันดับโลกสาธุครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับพี่ๆที่อยู่ด้านบนนะครับผมฝากด้วยนะครับ นะฮะเป็นครั้งแรกของผมนะก็จะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับจะพัฒนาตัวเองจะฝึกฝนให้มากๆมากกว่านี้นะครับผมแล้วก็ พรุ่งนี้เรามีข่าวดีเนาะอย่างที่บอกไปจะมีการแบบคือเพลงนี้เนี่ยเราได้มีการถ่าย เอ็ม วี เรามีชุดเรามีธีมอะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับผมก็อยากจะฝากด้วยสำหรับการเป็น first single นะ debut single อยากจะฝากด้วยนะครับผมเพราะว่ามี อะไรอีกหลายๆอย่างที่จะประกาศพรุ่งนี้ไว้รอติดตามนะครับผมไม่กล้าพูดเยอะ เพราะผมพูดเยอะผมจะพูดหมดเลย spoil เหรอ ก็ จริงๆก็จะได้เห็นแบบบรรยากาศที่ไปถ่ายทำ เอ็ม วี กันวันนั้นแหละใช่จริง โอ้ ไม่ปล่อยแล้วเหรอ ฝากด้วยนะครับเพื่อเป็นแบบเขาเรียกว่าไงกำลังใจเนาะแรง support วันนี้ก็ showcase ไปเลยนะครับแบรนด์ด้วยอะไรด้วยเนาะทุกคนก็พี่ๆทีมงานทุกคนเต็มที่จริงๆนะครับอยากจะส่งสานฝันผมนั่นแหละฮะต้องขอขอบคุณจริงๆนะฮะวันนี้มีอะไรผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะเสียมากขออภัยแทนเสียงที่หลงไป หลง ปัง ไม่ใช่ ไม่ได้อะเก่ามาก เฮ้ยพวกเธอเคยฟังกันด้วยเหรอ พวกเธอเคยฟังกันด้วยเหรอ อืม อะไรวะ เฮ้ย อะไรนะฮะ เสียงแหบไม่แหบแหบนิดนึงเพราะว่า ตื่นเต้นสองสามวันที่ผ่านมาใช่ไหมก็คือแบบ ตื่นเช้าทุกวันด้วยแล้วก็ซ้อมซ้อมเยอะซ้อมเยอะไม่พอชอบ ชอบเป็นคนที่แบบชอบ panic กลัวแบบ เวลาร้องจริงแล้วเสียงจะไม่ถึงก็เลย warm warm ไปแล้วครึ่งชั่วโมงดูแล้วไปหยุดเสร็จปุ๊บอ้าวครึ่งชั่วโมง warm ไปแล้วพอร้องจริงๆปุ๊บเออเสียงหายหมดเลย เสียงหายเสียงหายเอจริงมันก็ถึงแบบ warm แค่แป๊บเดียวก็ได้แล้วเหรอเนาะใช่ไหมผมแบบตื่นเต้นไงกลัวครั้งแรกของเราอยากให้มันดีที่สุดนะครับผมก็ได้มีประสบการณ์อีกหนึ่งครั้งแล้วเนาะรอบก่อนก็ วันเกิดรอบนี้ก็เป็นที่นี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ย มาว่ะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ พี่ว่าพี่มาอยู่นะฮะ นะ เดี๋ยวรอติดตามนะจริงๆผมอยากมีเพลงร็อกมากเลยอยากแบบ อยากแบบอยากกระโดดไปพร้อมทุกคนนะ มีกี่เพลง โอ้นับไม่ถ้วนใช่แล้วครับจริงๆเพลงที่ผมแต่งไว้มีมีเยอะมากแต่ว่าเราจะดูว่าเพลงไหนที่มันเหมาะสมที่สุดในการที่จะทำอัลบั้มนี้นะครับผมจริงๆก็อยากมีส่วนร่วมในทุกๆเพลงแหละเพราะว่าเราก็เป็นเป็นคนทำด้วยเนาะเป็นคนร้องด้วยเราก็อยากจะได้ผลงานที่เราแบบ เออเราแบบสื่อสารมันผ่านจากการคัดกรองของเราอีกครั้งหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยครับ เราก็อยากเราชอบอะไรเราก็อยากให้ทุกคนได้ได้ได้ฟังได้ ได้รับได้รับฟังในสิ่งที่เราชอบอะไรเงี้ยครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อะไรนะ เอาไปร้อย ขอโทรศัพท์หน่อยเดี๋ยวเปิดพร้อมเพย์ก่อน ยอดยอด เปิดพร้อมเพย์ก่อน อะไรนะ โอ้ยพูดเล่นนะผมไม่ใช่มิตรหรอก มิตรเดียว มิจฉาชีพ จอมโจรขโมยหัวใจ ฮะ เจ้าชู้ เจ้าชู้มันต้องทำยังไงทำอย่างนี้ว่าทำอย่างนี้ว่า ทำอย่างนี้ว่า มันก็ไม่ใช่ไงครับที่รัก ผมไม่ได้เจ้าชู้หรอก เฮ้ยพอพูดถึงเรื่องเจ้าชู้จริงๆมันก็มีเพลงเจ้าชู้อยู่นะ ทุกคนเคยฟังแล้วเชื่อเถอะ ไม่อยากร้องเพราะว่าอยากอยากให้มัน fresh จริงๆจริงๆโคตรอยาก spoil เอาจริงๆนะแต่คือพอเรา spoil ไปแล้วอะด้วยความที่มันใหม่แบบมันมีคนฟังแล้วมันจะไม่ fresh ผมอยากให้ผลงานมัน fresh แบบ fresh จริงๆคนฟังครั้งแรกแล้วแบบ เอ้ยเพลงอะไรเนี่ยทำไมมันดีขนาดนี้ ฮะ เจ้าชู้ ใหญ่อีกโอ้ยเพลงอะไรเนี่ยอะไรนะชุดเลยเหรอเฮ้ยชุดเลยดูฟังได้ที่ไหน อ๋อทุกสตรีมมิ่งเหรอชุดเขียนไงนะอ๋อ S H O O T คุยกับแม่ซื้อให้ เปล่าไม่พูดไงพูดไงเผื่อแบบเผื่อแบบเฮ้ยทุกๆคนที่อยู่บริเวณนี้จะได้ยินนะฮะฝากด้วยนะครับคุณพี่ชุดเลยครับ ฝากด้วยนะครับกับชุดเลยครับ เพลงผมเอง วันนี้วันแรกฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ พี่ๆที่ทานอาหารอยู่ก็ฝากด้วยนะครับกับเพลงชุดเลยครับผม ฝากด้วยนะครับ อะไรนะ เอาอีกเอาอีก ชุดเลยครับผมฝากด้วยนะครับใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้เป็น วันที่ผมได้ปล่อย single debut ฝากเพลงชุดเลยด้วยนะครับ ได้ อ๋อเขาอาจจะไม่ได้ฟัง อย่าเหินนะ ได้ไหมได้ไหมนะเธออย่ามาเล่นตัวทำให้ฉันหลงเธอก็อยู่ไม่ใจตรงนั้นมันแลกเจอเธอไม่รู้ตัวใช่ไหมว่าเธอนั้นน่ารักกัน มีแค่เธอคนเดียวที่ทำให้เป็นแบบนี้ใจเต้นทุกทีที่ได้เห็นเพียงรอยยิ้มของเธอ ฝากด้วยนะครับเพลงนี้ก็จะมีความแบบ ดิสโก้ป๊อปนิดนึงนะฟังไปก็จะแบบมันก็จะแบบโยกตามได้ จริงเหรอครับโอ้ เขาบอกว่าคนที่เดินผ่านไปแล้วแวะมาดูนี่จะหน้าตาดีจริงไหมครับ โอ้ยคุณพี่ขอบคุณนะครับ สวยหล่อกันทุกคนเลยอ่ะ เชียบ อะไรนะ นักร้องชื่ออ๋อเหรอ BOSSCKM ครับผมนักร้องชื่อ BOSSCKM ฝากด้วยนะครับพี่สาว ฝากด้วยนะครับ ไอ จี บี โอ เอส เอส จุด ซี เค เอ็ม ครับผมใช่ ปีนี้ก็มีเพลงนี้ แล้วก็จะมีซีรีส์ด้วยครับฝากด้วยนะคะ ชื่อเรื่องอะไรหรือชื่อเล่นอะไร อ๋อ ชื่อเรื่อง The Boy Next World ครับผม เล่นกับ โนอึลครับ bosschaikamon เล่นกับโนอึลณัฐรัตน์ครับผม อะไรนะฮะ ออนได้ยัง กำลังแล้วกำลังจะชูดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เธอ เธอไม่รอให้เธอไม่รอให้ฉันมีวีไลน์ก่อนเหรอ แล้วฉันมีวีไลน์แล้วเธอจะหนาวนะ อะไรนะ ไม่อยากหนาวเหรอ หุย หุยวันก่อน วันก่อนผมแอบเห็น love scene ผมไม่ยอมหรอกนะ วันก่อนผมเห็น love scene ผมเห็นแบบ scene แบบ แล้วก็มาดูแล้วอ๋อ ก็เป็นถือว่าเป็นการทำการบ้านของเราละกัน เรามีเวลาเตรียมตัวมากกว่านะฮะ <laughs> ฝากด้วยฝาก love scene ด้วยทุกคนตั้งใจมากๆ จริง ทุกคนก็คือกลับมาจากทะเลก็ เอ้า เอ้าทำไมแบบผิวแบบโดนไหม้แดดหมดเลยอะไรเงี้ยเป็นห่วงนะเป็นห่วงทุกคนนะครับครับจ๋า ครับ ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่หน้าตาเจ้าชู้นะ ถ้าเจ้าชู้ต้องอย่างนี้ ถึงหรือยังก่อน <laughs> อะไรนะครับ เจ้าชู้ฝั่งนี้บ้าง จริงเหรอให้เจ้าชู้จริงเหรอ หรือว่าเก็บ ฝั่งนี้เหรอโอ้ยอย่าน้อยใจนะ อะไรนะครับสิบนาทีอ๋อสี่นาทีได้เลย เราไม่ใช่คนเจ้าชู้ เธออย่ามาว่าเราเจ้าชู้นะ ผมไม่ได้เจ้าชู้นะผมไม่ได้เจ้าชู้นะ
แค่หลายใจ บอสขอเจี๊ยบหน่อย ขอเจี๊ยบหน่อย
ไม่หลายใจด้วย ใจก็มีอยู่ดวงเดียวจะเอาไปให้ใครนักหนาเลย
ให้ใครไปแล้วเปล่า
คุณไม่มีหลักฐานนะ เสียงให้เริ่มเหินอีกรอบ อะไรนะฮะอะไรนะฮะ ค่ะสวัสดีค่ะ ครับว่าไงครับหนู หนูไหน หนู ครับผมขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ Thank you so much for coming today. Thank you. Thank you. ครับผม There's someone in Thailand now. นะครับผมขอบคุณนะครับ สวัสดี我爱你我爱是没有รักนะครับชอบไหม อยากให้มีซิงเกิลต่อไปไหม อะไรนะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ปล่อยห้าเพลงเลยจริงๆปล่อยรวดเดียวก็ดีเหมือนกันนะ จริงนะเนี่ย วางแผนก่อนเดี๋ยววางแผนก่อน
เธอเธอแล้วจะมีเพลงคู่
อยากอกหักเหรอเธอเพลงอกหักอ่ะเธอได้ฟังแน่อกหักอ่ะ อุ๊ยอกหักก็จะมีสัก
จะมีทรายบ้าง
สามสิบเพลง มีทรายอัลบั้มไหมใช่ไหมครับผมอ๋อจริงๆถ้าทรายอัลบั้มใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเราติดตามไปก่อนแต่ว่าแน่นอนถ้าเราปล่อยครบอัลบั้มอ่ะเราก็อาจจะมีทรายอัลบั้มแล้วก็อาจจะ ได้มี สิ่งที่ผมอยากทำที่สุดก็คือ first concert นะครับ อยาก เราอยากจะเป็น คนที่ entertain ทุกคน เนาะกับดนตรีกับ band กับเครื่องดนตรีทุกๆอย่างอะไรเงี้ยเราอยากจะให้ทุกอย่างมันพร้อมที่สุดในวันอะไรนะครับ
เร็วๆนี้ไหม
เร็วๆนี้ไหมจริงๆอยากให้เร็วที่สุดนะถ้าถ้าพูดถ้าพูดในในความในส่วนตัวนะเราอยากให้มันเร็วที่สุดแต่อะไรที่เร็วที่สุดมันมันมักจะแบบ เรามันไม่ถี่ถ้วนพอนะเราอยากจะวางแผนเลยทำให้มันแบบดีที่สุดช้าแต่ชัวร์ดีกว่าอะไรเงี้ยในในในแต่ละในแต่ละซิงเกิลที่ปล่อยไปอะไรเงี้ยเราก็อยากจะให้มันแบบ มันมันโอเคที่สุดนะครับ ใช่ ต่อขอบคุณครับขอบคุณนะครับ รับสมัครนางเอก เอ็ม วี ไหมเฮ้ย
เอาตัวเล็กได้ไหม
อยากมาเล่นกับเราเปล่าเฮ้ยหรือว่าเราจะทำแบบเราทำแบบว่าเอ้ยให้แฟนคลับมาเล่นแบบเป็นนางเอก เอ็ม วี ดีไหมสักสักแบบแบบสุ่มมาสักสามคนอะไรเงี้ย อ๋อ นางเอกหมดนี่เลยเหรอ อุ้ยอุ้ยเหนื่อยแย่เลยจะไปวิ่งในใจด้วยนะ อะไรนะครับ ค่าตัวเป็นหัวใจผมเหรอเฮ้ยจะจ่ายไหวไหมอ่ะ ขอคุยกับตัวเองก่อน
ตัวเองไหน
ไหวนะไหวนะ ไหวนะฮะ อะไรนะครับ แม่พระเอก จีบเธอไม่ได้ ก็เลยจีบแม่เธอแทน จีบแม่เธอแทนได้ปะไม่ได้เหรอได้นะโอเค รับบทแม่ได้ไหม รับบทพี่สาวได้ไหม อะไร มีแม่แล้วมีแม่แล้วมีมีมีแม่มีพี่สาวเมื่อกี้ได้ยินมียายด้วยเหรอ แรงมากเลยนะไม่เป็นไรครับพี่สาวไม่มีไม่มีอายุเป็นเพียงตัวเลข เขาบอกว่า คนที่อายุมากกว่าเนี่ย อุ้ย มีเสน่ห์มาก เขาบอกว่ายิ่งมากประสบการณ์เนี่ยอุ้ยแซ่บจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า อะไรนะหมดเวลาแล้วโอเค ไม่ได้อะไม่ได้รอเล่นนะครับเมื่อกี้เซลเซลเล่นนะฝากด้วยนะครับกับ BOSSCKM นะครับก็คือผมเองนะครับกับเพลงชุดเลยนะฝากด้วยถ้าชอบอย่าลืมปั่นนะครับในเอกนะครับสวัสดีครับฝากด้วยนะครับผมก็ฝากด้วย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 ชุดเลย challenge ชุดเลยด้วยอะไรนะ หอมลง ออกกำลังกายหนักช่วงนี้ใช่แล้วก็แล้วก็งดด้วย งดของทอดของมันนะอะไรนะครับ โนอะ หกแล้วจ้ะ โอเคโอเคครับผม ไม่เชื่อรอดูรอดูรอดูนะในซีรีส์ไม่ผิดหวังรับรองว่าจะทักจะเราจะเป็นความภาคภูมิใจให้พวกเธอเองโอเคป่ะโอเคป่ะโอเคเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันเดี๋ยวเราจะเป็นความภาคภูมิใจให้เธอเองโอเคไหม เราขอเวลาอีกแค่แป๊บเดียวเราจะเป็นความภาคภูมิใจให้เธอแน่นอน เราสัญญาเลยด้วยเกียรติของเรา ด้วยเกียรติอะไรนะ อ๋อขอสาวแอค เดี๋ยวไปฝั่งนี้ก่อนนะครับผมมา
เราถ่ายรูปกันเงียบดีเนาะ ครับผมอ่ะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้นะจ๊ะป้ายไฟเนาะมาเดี๋ยวมาเราข้ามเวทีได้เลยนะจ๊ะที่จะมีจะให้การเป็นการทรายเป็นการเจิมนะจ๊ะถ่ายรูปเสร็จแล้วก็มาได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเซ็นบนเวทีเลย จานบอสเดี๋ยวจานบอสจะเจิมให้ เยจิอาจารย์เราถ่ายรูปกันเงียบดีเนาะแบบว่าโอเค อันนี้ตอนตอนเจอมันต้องพนมมืออย่างนี้ป่ะ คือ feel เหมือนเกจิแล้วตอนนั้น
แต่ว่า อย่าลืมอย่าลืมเป่าคาถานะ
เป็นท่ายากมาก เป็นท่ายากนะ ต้องใช้ที่สองพอกันขันคนเลยไหม มีเขียนเลขเนี่ย ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ภูมิใจนะ ภูมิใจนะ ภูมิใจ บอสโตกี่โมง